ก็พ่อปู่ฤาษีพ่อปู่ฤาษีถือบัว
โอ้ โลหะสมัยไหนครับแบบนี้สุดยอดมากๆหรือกว่าปูอิ่มเยอะเลย
เฮ้ยนี่วัดหนัง
หนีไม่ออกครับปูเอี่ยมชัดเจน
โอ้โห นี่ อันนี้จะบอกว่าเป็นปิดตาที่คุณอัดนครปฐมบอกผมหน่อยที่ไหน เออ คุณอัดนครปฐมบอกผมหน่อยว่านี่คือพระปิดตาที่ไหนต้องให้เซียนนครปฐมลงมาบอกเอง
เก่าจริง
อ่านี่ นะฮะคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ซื้อพระเจอแล้วซื้อเจอแล้วซื้อแล้วซื้อตลอดซื้อเยอะๆคุณจะได้เห็น ของ เยอะ แล้วคุณจะ ได้เปรียบเทียบ ปิดตาองค์เนี้ย
หายากมากๆครับปิดตาพิมพ์นี้เพียรตะพลทองกระลำ
อ่า ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครได้เคยเห็นพระปิดตา พิมพ์นี้ที่เก่าที่สุดแบบองค์นี้เพราะเชยท่าผา เพราะเชยเป็นแบบนี้ คุณเห็นไหมเพราะเชยอ่ะเนื้อจะย่น นะฮะเป็นหนังช้าง ลักษณะเดียวกับหลวงพ่อแดง วัดบ้านยาง นี่ครับ นี่พ่อเชยวัดท่าผาศิษย์หลวงปู่จันทร์ วัดท่าผานี่คือวัดที่คุณแม่บุญเรือน มาอยู่นะ
อืม
แล้วรู้ป่ะว่าถุงเขียวที่คุณซื้อกันเป็นแสนนะ วัดท่าผาเก็บเผาทิ้งตอนนั้นไม่รู้ว่าคืออะไร
อืม
คุณแม่บุญเรือนเนี่ยโตบุญเติมเนี่ยเรียนกรรมฐานอยู่ที่วัดท่าผานะครับ
อืม อืมใช่ถูกต้องพี่วัดใหญ่ครับว่า
และท่านก็จะนะ มีบอกว่าท่านไปนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ร้องไห้วัดดอนสะเหลา
อืม
ต้นไม้ที่มีน้ำไหลลงมาเอง
อ๋อ โอ้โห สุดยอดครับพ่อเชยเก่งมาก
ขอบคุณครับพี่มงคลอันนี้คือหลวงพ่อเชยวัดท่าผา ปิดตาพิมพ์เนี้ย จะมีการ นะฮะ แยกเล่นกันอยู่แค่สองวัด
อืม
ถ้าเป็นเนื้อ เมกะพัด
อืม
หรือเนื้อแร่ คือถ้าเป็นพ่อน้อย วัดธรรมศาลา ราคาเท่าไหร่ครับคุณอัด พ่อน้อยเป็นแสน
อืม
พ่อเชยท่าผา
อืม
นะสองพันกว่าบาท
อืม ใช่
แต่ สองพัน กว่าบาทก็หายากเต็มทนและหายากเต็มทีเพราะถ้าเวลาจะมีใครไปหาปู่จันน่ะจะต้องเจอ พ่อเชยเนี่ยนั่งอยู่หน้ากุฏิปู่จันคือเป็นเจ้าเหมือนกับเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดที่
อืม
ที่ใครมาก็ต้องรับแขกอ่ะ
ราคาครับอาจารย์
อ่า วันนี้ผมมีเทียบไปดูว่าถ้าเป็นพ่อเชย นะเนื้อจะเป็นหนังช้างเนื้อปีศูนย์กว่า เนี่ยคือเนี่ยมีความเก่าอยู่ในช่วงหลังปีสองพันห้าร้อย แต่พอองค์นี้ที่ผมได้มาเนี่ยได้มานานพอสมควร เฮ้ย อยากจะบอกว่า ถ้าบ้านยางเนื้อนี้ ก็แท้เลย
อืม อืมกลาง ราคาครับ
นี่เนื้อนี้จะเป็นบ้านยางจะเป็นหลุมดินก็แท้เลย
ปูจันปะครับองค์นี้
มันจะเป็นอย่างนี้เขาบอกว่ามีเม็ดแดงๆแบบนี้เป็นพ่อน้อย
อืม อืม
นี่มีลักษณะเป็นแบบเนี้ยเป็นพ่อน้อยแต่ประเด็นคืออย่างนี้ไงแบงค์ พ่อน้อยอ่ะ เขาจะเล่นแต่แร่ไง
อืม
ไม่แน่ใจคุณอาจว่าพ่อน้อยมีวัตถุมงคลรุ่นไหนเป็นเมกะพัดบ้างไหมเพราะเจอแต่แร่ภูทวาราวดีที่หายากๆที่อยู่ที่พี่ทวีอ่ะก็เป็นเนื้อแร่ นะครับอย่างองค์เนี้ยเป็นองค์เดียวที่เห็นอยู่ในวงการตอนนี้คือเป็นพิมพ์ นี้แต่เก่า เก่ากว่าแบบเยอะ
อืม
เนี่ย ถ้าถามว่าพ่อเชย ถอดพิมพ์ปู่จันก็ไม่ได้แปลก
อืม
แต่ปู่แต่พระพิมพ์นี้ที่เก่าแบบเนี้ยก็ไม่เคยมีใครได้เห็นเหมือนกัน
อืม
ก็เลยไม่ได้บันทึกว่าปู่จันมีพระพิมพ์นี้
มีครับพี่อัตพลทองกะลำ มีให้เปรียบเทียบตลอดสอดแทรกความรู้ไม่เสียดายเวลาที่ดูสันขวาน
อ่ะปิดตาพ่อเชยวัดท่าผา
อืม
นี่คือถ้าบอกว่าท่าผาก็ต้องยกให้พ่อเชยละ
ใช่ เอาเท่าไหร่ครับพี่ปิดตาพ่อเชย
นะปิดตาเมืองบ้านโป่งวัดท่าผาเอา สองพันห้าร้อย
ปิดสองพันห้าพี่อ้ำอ้ำ
องค์นี้ นะฮะ เป็นองค์ดาราอยู่ในช่องนี้ เผลอๆองค์เนี้ยหืม นะฮะ องค์เนี้ยไม่ใช่พ่อเชยเก่ากว่าพ่อเชยอย่างเยอะ พิมพ์คำว่าปิดรอไว้
อ่า
เอาแปดพัน
เอาแปดพัน
เอาแปดพันแล้วองค์เนี้ยต่อไปจะมีการหาข้อมูลแน่นอนว่าเป็นพระของใครผมเอาไม่พ้นปู่จันทร์ นี่ องค์นี้ความเก่าแบบนี้คือแท้แบบไม่ต้องสงสัย และยังไงเมื่อรู้ว่าแท้แล้วแล้วมีความเก่าลึกขนาดนี้เป็นเนื้อยุคปู่จันทร์นะ เดี๋ยวยังไงก็เจอข้อมูลเจอบันทึกแน่นอนไข่ปลาขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว พระคันธราชองค์เมื่อกี้ที่ประมูลก็มีครับเนื้อเมฆพัด
อืม ฝากหาข้อมูลกันส่งไปให้ช่างภาพถ่ายภาพผมที
เลี่ยมทองด้านบนเห็นแวบๆมีอะไรเอ่ย
เห็นไหมครับว่าผมมี ผมได้อันนี้มาเมื่อไม่เมื่อเมื่อไม่นานแล้วที่ผมอยู่กับผมมานานคืออันนี้
อือหือ
ศิลปะของช่างคนเดียวกันเลย
อืม
ผมต้องไปถอด แกะรหัสถอดให้ได้ ว่าเนี่ย คือพ่อปู่ฤาษีองค์ไหน
อืม
เพราะอันที่อยู่กับผมเนี่ย เป็นมีด บางคนชินกับบอกว่ามีดแบบนี้ปู่อิ่ม
อืม
ถ้าปู่อิ่มก็ยกต้นถ้าเลยปู่อิ่มก็ต้องปู่สุข
ถูกต้องครับผมเจอตั้งแต่สมัยปู่ทวดบอจุดองค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
เห็นไหมครับยืนยันได้เลยว่าเหรียญหลวงปู่ทวด นะเนื้ออลูมิเนียมอย่าไปเรียกขาปินโตตามเขานะ เรียกเนื้ออลูมิเนียมแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
มีเท่าไร ราคามีดครับอาจารย์
นี่
โอ้โห จริง
อยู่กับผมมานานแล้วหนึ่งเดียวมีอันเดียว
อือหือ
แล้วหล่อเนื้อแบบเนี้ย เราใช้คำว่าเนื้อแบบนี้คือเนื้อภาคกลางตอนบน เนื้อพ่อเงินบางคลานเนื้อปู่สุกเนื้อปู่อิ่ม
เหมือนพวกแร่เหล็กน้ำพีไหมครับ
ไม่อันนี้เป็นทองผสมยุคโบราณที่เก่าจริง
ของผสมยุคโบราณครับพี่ หลวงพ่ออิม บางคานหรือเปล่าอาจารย์
เอาง่ายๆนะ ผมติดตรงที่หน้าท่านไม่ใช่หน้าพ่ออิ่ม
อืม
ไม่ใช่หน้าช่างพ่ออิ่ม เนี่ย เห็นป่ะคือผมเชื่อว่ามีไม่กี่คนในประเทศที่จะมีเออไม่มีเลยอ่ะ อาจจะมีในช่องสันขวานในไลฟ์ผมวันเดียวที่มีมีดแล้วก็มี เนี่ย รูปหล่ออันนี้ เนื้อแบบนี้นะครับถ้าเป็น พ่อเงินบางคารก็จ่ายตังค์ได้เลยเป็นปู่สุขก็จ่ายตังค์ได้เลยเป็นพ่อทาก็จ่ายตังค์ได้เลย
นากริ่งจีน
มีความรู้สึกเหมือนผมไหม นะว่าแบบเนี้ย
ผู้เอี่ยม
อืม
อืม
นะ
อืม อืม คุ้นมาก
นะครับ มีดเล่มนี้ก็เล่มเดียวเพราะว่า ปั้นยันทีละองค์
อืม
ไอ้เจ้าแบงค์เว้ย ทำไมพี่ชงนกับคำเองว่า น่าจะเป็นปู่เอี่ยม
อืม ผมเป็น
เพราะถ้าเนื้อแบบเนี้ย
อืม
ถ้านอกจากโซนภาคกลางตอนบนก็มีวัดหนัง
มีวัดหนังที่เดียวนะพี่นาน
เพราะว่าหน้าเนี้ยไม่ใช่หน้าพ่ออิ่ม
ใช่ เนี่ยหน้าเนี่ยหน้าหน้าปู่เอี่ยม
หน้านี้เป็นหน้าปู่เอี่ยม
ใช่โอ้โห มันมีประคำแบบอืม นี่พระแม่โพธิ์ศพ
ใช่เพราะอันเนี้ยมีประคำด้วย
อืม อือหือ
เนี่ยเพราะถ้าหล่อเนื้อแบบเนี้ย ถ้าเว้นจากภาคกลางตอนบนน่ะถ้ามาเป็นภาคกลางจริงๆก็คือปู่เอี่ยมองค์เดียว
ใช่ ปูเอี่ยมปูเอี่ยมอย่างเดียวพี่แบบนี้
นะฮะเพราะถ้าหน้าปู่เอี่ยมมันจะเป็นหน้าที่ปั้นเป็นหน้าเห็นไหมแปะตากลมๆแปะปาก
อืมใช่ก็เป็นชัดเจนไงฟังแปะชัดเจนนะพี่บอกอะ
นะฮะแล้ว ปั้นแปะยันเนี้ย คุณต้องไปเทียบกับงานปั้นแปะของปิดตาปู่เอี่ยม
ที่เราเรียกว่าเส้นขนมจีนนะ
อ่าก็คือปั้น นะ ขี้ผึ้งเนี่ยเป็นเส้นแล้วขดเป็นตัวยัน ซึ่งถ้ายันตัวเนี้ยตรงกับยันในปิดตาปู่เอี่ยมโอ้โหอยากจะเปิดสวันนี้ซะเลย
ชัดเจนครับปูเอี่ยม
นะถ้ายันตัวที่ปั้นเนี่ยเป็นงานปั้นลักษณะวางยันของช่างเดียวกับที่ปั้นในปิดตา
อืม
มีดเล่มนี้ประเมินค่าไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะเป็นฐานเนี่ยเนี่ยฐานสูงแล้วมีฐาน
ใช่
นะ เป็นบัวฟันปลาด้านล่างเนี่ย อันนี้คือแท้ด้วยเก่าเก่าล้านเปอร์เซ็นต์
เก่าจริง
อ่าเก่าแบบนี้คือปิดประตูแกอยู่แล้วแล้วแบบนี้ต้องเฉพาะ คนเพราะทำได้ทีละเล่ม นะครับเพราะปั้นยัน
เหมือนยันปูเอี่ยมอ่าประมาณสองสี่เท่าไหร่ครับอาจารย์เนื้อแบบนี้
ยันเหมือนผู้เยี่ยม แบบนี้ต้องก่อนสองสี่หกศูนย์
เก่า
เออปู นี่ พอเวลานั่งไล่ศิลปะกันไปอ่ะเราจะเข้าใจเลยว่า
โอ้โหชัดเจน
และอันเนี้ยต้องเป็นพ่อปู่ฤาษีที่ ถ้าถามว่าพ่อปู่ฤาษีที่ไหนอ่ะ เผลอๆเป็นพิมพ์พ่อปู่ฤาษีที่ปู่เอี่ยมท่านนับถือ
อืม
ก็พ่อปู่ฤาษีพ่อปู่ฤาษีถือบัว
โอ้ โลหะสมัยไหนครับแบบนี้สุดยอดมากๆหรือกว่าปูอิ่มเยอะเลย
เฮ้ยนี่วัดหนัง
หนีไม่ออกครับปูเอี่ยมชัดเจน
นี่
อือหือ
ใครอยากได้มีดเล่มนี้กดโอเคมาอยู่กับผมมานานมากนะ เนี่ยตอนเนี้ยผมรื้อของจากที่นู่นกลับมาบ้านเนี้ยจึงได้เห็น ถ้า คุณอยากรู้ว่าปู่เอี่ยมหรือเปล่าคุณไปเปิดปิดตาปู่เอี่ยมแล้วดูขนาดการปั้นยัน
อืมชัดเจนนี่ยันเป็นเส้นอ่ะโอ้โหพี่ทวีมาแน่รายการนี้
เนี่ยฮะ ฤาษีถือบัว
สมัยก่อนทำได้ไม่กี่หลวงพ่อครับอุปคุตถือบัวหรือเปล่าครับเทียบเทียมอ้ำ หน้าเหมือน
แล้วหน้าเนี่ยเป็นหน้ากรุงเทพ
ไป อืมถ้าเหมือนไปยังไป
จะเหมือนพ่อไป
อ่า
เหมือนพ่อไปเหมือนเหมือนปู่เอี่ยม
อืม
เนี่ยหน้ากรุงเทพผมบอกเลย
แท้ดูง่ายครับลงกัน
นะแล้วลักษณะพระมีประคำชัดเจน
ชัดเจนพี่
สองนาที
สองนาที เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
อะไรที่มี อันเดียวใน ประเทศอันเดียวในวงการ ทำไมจึงจึงมีเล่มเดียวไม่มีซ้ำกันหรอกครับเพราะว่า เนี่ยท่านปั้นยันใส่เดียวเหมือนปูยิ้มอะตีมีดไว้สองเล่ม
อืม มานะครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
อย่างหลวงปู่เอี่ยมท่านจะทำมีดไว้กี่เล่ม
มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
คุณสามารถใส่ได้ตามใจคุณ นะตามศรัทธาของคุณรู้ก่อนเก็บก่อน ถ้าเป็นพระอิ่มจะเป็นหน้าแบบนี้
อืม ใช่ คนละสิ่งเหมือนตักกะแตน
เห็นไหมมันคนละหน้า
อืม
หน้านี้คือหน้าปู่เอี่ยมคือหน้ากรุงเทพ
จะหาแท้เจอไหม มาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วมาสองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ โอ้เนื้อนี้แท้อัตโนมัติทำได้น้อยครับมีดแบบนี้ทำได้ไม่กี่เล่ม
อ๋อ ปู่ยิ้มทำมีดไว้แค่สองเล่ม
อืม
ปู่เอี่ยมท่านก็น่าทำมีดไม่เยอะ
มาที่สองหมื่นสามพันบาทครับเก่ามากเลยครับมีดเล่มนี้
ร้อยกว่าปีครับ
คนดูเก่าเป็นดูรู้ครับแบบนี้ ราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นสามพันบาทนะครับ
กว่าจะหาองค์ที่ดูเหมือนกับเข้าใจง่ายเจอโอเค จบแล้ว
อืม อื
การปั้นยันอุ
อืม มาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
อ่ะจบแล้วชัดเจนจบจริง
ช่างคนเดียวกันเลย ราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ชัดเจนจบจริง
โอ้โห อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าการวางยันการปั้น นี่ มีหน้าล่ะ
อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ
โหมีหน้าล่ะเล่มนี้คืออาจจะเป็นเล่มเดียวที่ท่านทำไว้ด้วย
โอ้โห
อันนี้คือไม่มีสิทธิ์เก๊ครับเก๊คือเพิ่มให้สามแสนเล่มนี้
มาสอง มาสองหมื่นห้าพันห้าร้อยมาสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทที่พี่ปาริเวศครับ
เล่มนี้ต้องคู่บุญจริงๆแล้วใครที่อยู่ฝั่งธนนี่คือมีดปู่เอี่ยม
อู้ตัวเดียวกันเลย
อู้ตัวเดียวกันเลย
มาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทที่คุณอาทวีครับ
ในแต่ละค่ำคืนแบงค์เอ้ย
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่คุณอาทวีนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทถ้วนโอ้พี่ชัดพลมาไม่ทันพี่ปริเวศมาไม่ทันครับ
ตอนนี้นักสะสมฝั่งทนคือพี่ฉัตรพลกับพี่ปริเวศ
อ่า โอ้โห
แต่ผู้ได้ไปคือพี่ทวี
ใช่ คุณอาทวีปิดเยี่ยม
ไม่ยังไม่เจอเล่มที่สอง
อืม
องค์นี้ถ้าเก๊คือไม่ได้สามแสนแบบนี้คือปิดประตูเก๊ครับ แล้วราคาสองหมื่นกว่าบาทนี่คือราคาที่ โหถ้าอยู่กับนะ อยู่กับคนที่เขา
ใช่
มีสตอรี่ที่ชัดเจน นะครับแล้วเขาไม่ไม่ได้แบ่งปันแบบ ขายช้าๆ
พี่ทวีบารมีถึง
โอ้
ยินดีด้วยครับ เก่าจริงพี่ทวีปาดเก่งเกินเกิดมาเพิ่งเคยเห็นพี่ดักช่างซ่อม
จริงนี่อยู่กับผมนานมากๆแล้วผมบอกว่าอันเนี้ยคือแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะเนื้อแบบเนี้ยไม่มีพระอะไรที่ถ้าอายุไม่ถึงร้อยปีอ่ะจะทำให้เป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วพอเจอบัวฟันปลานี่ชัดเจนเลยลักษณะของพระปูเอี่ยมแล้วเห็นรอยแปะยันบางคนไม่เขียนปูอิ่มปูอิ่มไม่มีไม่มีไม่ใช่หน้านี้
ขอขอกิ่งขอกริ่ง
โหถ้ากิ่งต้องก็ต้องไปคู่อยู่ด้วยกันแหละครับ
อืมโอ้โห เท่าไหร่ครับพี่กิ่ง
พี่ทวีครับมีปอกมีดให้ด้วย
โอ้สุดยอด
นี่ เพราะเขาใช้อยู่เลยมีปอกมีดให้ด้วย
กิ่งมาจากที่เดียวกัน
มาคนละที่
อ๋อ
แต่เป็นศิลปะนะผมได้มีดมาเนี่ย น่าจะสักสี่ปีแล้ว
อืม กิ่งเอาเท่าไหร่ครับพี่ โอ้โห ผู้เอี่ยมเหมือนกันพี่อันนี้
อันนี้หน้าปูเอี่ยมเลยเพราะว่ามีประคำไง
อืม ใช่ โอ้โห โลหะที่ทำมาสร้างไม่เท่ามาทำพระปิดตาได้เป็นสิบสิบองค์นะครับ คุณอาทวีต้องเป็นมือปืน
ผมว่า
แน่แม่นจริง
ท่านอยู่เป็นมีดอ่ะคุณวิเศษดีสุดๆแล้ว
ใช่
แล้วมีดแบบเนี้ยปู่ยิ้มมีสองเล่มอ่ะที่ทำอ่ะปู่เอี่ยมท่านท่านนี่เป็นเล่มเดียวของปู่เอี่ยมจะว่ายังไงอ่ะ
อืมสุดจริง
ใช่ครับชัดเจนอันนี้ช่างกรุงเทพถ้าบอกหน้าเหมือน พ่อไปก็ไม่ได้แปลกก็ช่างกรุงเทพ
ใช่
แต่เนื้อแบบเนี้ย วันหนัง
หมดหนังพี่
แล้วลักษณะปากคำแบบนี้เหมือนเขื่อนใหญ่เขื่อนเล็กก็ก็วัดหนังแล้ว
ชัดเจน
ชัดเจนแล้ว ยังมีพระ หล่อพระกริ่งวัดหนังที่เราสืบค้นได้ไม่ยาก จากความเก่าและเอกลักษณ์ชัดเจนเนี่ยเยอะพระปูเอี่ยมนะครับประเมินค่าไม่ได้ครับ
ต้องอยู่กับพี่ทวีครับคู่กับมีดพอดี
รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ขอหัวใจรัวๆสำหรับรายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ นะขอหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยกับรายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้ปู่เอี่ยมวัดหนังชัดเจน
ปูเอี่ยมวัดหนัง
อันนี้ชัดเจนพอเห็นประคำเห็นเอกลักษณ์ของนะ ศิลปะของช่างแกะพิมพ์
ข้างหลังแบกอะไร แม่โพศพ
ผมว่าเนี่ย ต้องมีความสำคัญมากๆอันเนี้ย
อืม
แบกถุงเงินถุงทอง
อืม แม่โพศพ
ต้องมีความสำคัญมากๆองค์นี้
คล้ายๆเขื่อนจริงครับเนื้อ
เหมือนนี่คือหนีไม่ออกครับเพราะเนื้อนี่คือเนื้อปูเอี่ยมแล้วลักษณะการแกะหน้าและแกะประคำมาช่างปูเอี่ยม ก็ช่างปูเอี่ยมจะมีใครซ้ำช่างนั้นนะไม่มี
ไม่มีไม่มี
แล้วแบบนี้ อาจจะปิดในราคาที่ตามใจชอบแต่พุทธคุณนั้น และคุณค่าของการที่มีน้อยองค์ประเมินค่าไม่ได้ สองนาที
พิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเวลาเดินแล้ว
ต้องบอกว่านะ เนี่ย แล้วแบบเนี้ยเห็นองค์เดียว นะแล้วปิดประตูเก๊เพราะความเก่านี้คือถ้าพอเงินบางคารเนื้อนี้ก็แท้เลยปูเอี่ยมเนื้อนี้ก็แท้อยู่แล้ว พอทาเนื้อนี้ก็แท้นี่คือเนื้อทองผสมร้อยกว่าปีแล้วทองผสมที่เนื้อสไตล์นี้ในกรุงเทพอ่ะมีปูเอี่ยมที่หล่อ เพราะยุคหลังใช้บ้านช่างหล่อทำไง มีปูเอี่ยมอ่ะที่หล่อยุคแรกแล้วใช้เนื้อแบบนี้
มา สองหมื่น บาทมา สองหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่เอกลักษณ์พิมพ์ปูเอี่ยมวัดหนังชัดเจนไม่มีซ้ำกับที่อื่นนะครับเอกลักษณ์พิมพ์ปูเอี่ยม
ไม่มีพี่
ไม่มี
มาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับมาที่ สามหมื่น แล้ว
ถ้าคุณจะได้พระหล่อหลวงปู่เอี่ยมคุณต้องตั้งตังไว้เลยหนึ่งแสนขึ้น
มาที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นะถ้าคุณจะได้นะ อานุภาพของพลังจิตพระหล่อปู่เอี่ยมคุณต้องวางตังไว้เลยหนึ่งแสนขึ้นแต่สำหรับพิมพ์แบบนี้คุณไม่ต้องจ่ายเป็นแสนแต่คุณต้อง นะแย่งชิงเพราะมีองค์เดียวและในเวลาจำกัดแค่นั้นเองครับผม
ราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่นสี่พัน บาทแล้ว
ค่าสามหมื่นกว่าบาทนี่ราคาเดียวกับ
ราคาจริงๆต้องเป็นแสนครับกิ่งปูเอี่ยม
ต้องบอกว่าอันเนี้ยเฉพาะด้วย เทให้เฉพาะเทเป็นพิมพ์ที่มีน้อยถ้าคุณเล่นพระบูชาเห็นป่ะพวกพระบูชาทรงโคพระบูชาสังกจายอะไรที่เป็นพิมพ์มีน้อย จะราคาค่านิยมสูงกว่าเขาแบบนี้หนีไม่ออกครับแล้วถ้าปู่เอี่ยมสามหมื่นกว่าบาทนี่คือต้องคู่บุญกับคนนั้นจริงๆนะมีตังเหมือนกันก็มีพระเหมือนกันไม่ได้ นะ
บารมีถึงก็จะได้ของนี้ครับ
ปากคำสร้อยสาแบบนี้หน้าตานี่คือถ้าใส่เกตไปก็กิ่งปู่เอี่ยมเลย
มา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย มา สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทแล้ว
โห องค์สุดท้ายใครจะเป็นเนี่ย จะไปอยู่พิพิธภัณฑ์นะฮะของ
มาสามหมื่นห้าพันห้าร้อยที่คุณอาทวีครับ
ท่านไทย
อยู่ที่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยที่คุณอาทวีครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดที่คุณอาทวีนะครับสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพี่ชัดพลมาสามหกห้าไม่ทันพี่นิติพัฒน์มาสามเจ็ดไม่ทันครับ
โอ้ต้องเช็ค วี อาร์ เลยรายการนี้
โอ้โห ดูแบบ พอเดิมก็มีเนื้อนี้ครับ
แต่ไม่เก่าเท่านี้เพราะเดิมอ่ะที่เป็นลักษณะของหล่อเนี้ยจะมีพระกิ่งที่ออกวัดหัวงิ้ว
ไม่เก่า อืม
นะครับ